สวัสดีครับ วิเศษศักดิ์ธานีวันนี้พามาชมการบ่มคานนะครับ หลังจากที่เทเสร็จเราจะสังเกตเห็นว่ามันเหมือนมีน้ำนะครับ ขังข้างบนนี้นะครับ อันนี้คือดีมาก เพราะว่าด้วยเวลาเราเทเนี่ย ทั้งน้ำปูนนะครับ น้ำยานะครับ มันจะบ่มอยู่แบบนี้ตลอดทั้งคืนนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ย มันจะทำให้ปูนเนี่ย มันแข็งแรงมากขึ้น บางทีเราเห็นบางที่เทแล้วทำไมมันไม่มีน้ำแบบนี้ สาเหตุที่มันไม่มีน้ำเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่พลาสติกเหมือนของผม เราจะสังเกตเห็นว่าพอใส่พลาสติกน้ำจะขังอยู่ตรงนี้เลยครับ มันไม่ซึมลงพื้นดินนะนะครับ น้ำมันจะขังอยู่ด้านข้างเลย คือพูดง่ายๆน้ำปูนไม่ไหลลงดินนะครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้พลาสติกนะครับ นี่ครับ ลงทุนน้อยแต่ว่าประสิทธิภาพจะสูง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเทลีนคานก็คือเทใต้คานนั่นนะครับ ใช้งบค่อนข้างจะสูง แต่ประสิทธิภาพไม่น่าจะเท่าพลาสติกนะครับ เพราะว่าผมก็เคยทำมาก่อน พอเราเทตรงลีนตรงใต้คานนะครับ มันจะไหลออกด้านข้างครับ น้ำปูนจะไหลออกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคืนนี้ก็บ่มทั้งคืนก็ตอนเช้ามานี่ก็จะแห้งแล้ว เริ่มแห้ง ที่พามาดูน้ำนะครับ อันนี้เป็นน้ำทั้งน้ำปูนแล้วก็น้ำที่เราเทก่อน ก่อนที่เราจะเทปูนลงอีกทีหนึ่ง มันก็จะขังแบบนี้ครับ ตอนเช้ามาเดี๋ยวน้ำนี่มันก็ระเหยไปนะครับ ส่วนปูนนี่ก็จะแข็ง แข็งตัว อันนี้ก็คือขั้นตอนว่าทำไมจะต้องใช้พลาสติกนะครับ ความต่าง บางคนเขาก็จะใช้ทรายโรย แต่ว่าใช้ทรายโรยเนี่ยประหยัด แต่ว่าปัญหาก็คือทรายไม่สามารถที่จะอุด เขาเรียกว่าอุดน้ำหรือว่าทำให้น้ำนี่มันอยู่ได้คงทน เพราะว่าทรายก็เป็นตัวดูดน้ำเหมือนกันนะ เนี่ย แล้วพอมันมีช่องเราจะสังเกตเวลาเขา อ่า ทำคานก็คือหมายความว่าเขาจะเทแบบเนี่ย ส่วนมากมันจะมีช่องอยู่ประมาณข้างๆเนี่ยครับ เนี่ยมันจะมีช่องแล้วทีนี้ไอ้พวกน้ำปูนก็จะไหลซึมลงออกด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็ซึมลงใต้ดินด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราปูพลาสติกแบบนี้ น้ำปูนไม่ไหลนะครับ ก็คือจะอยู่กับพลาสติก ก็จะเห็นแบบเป็นประมาณนี้ เป็นการบ่มไปในตัวนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปการ ทำคานบ่มปูนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ